กราบสวัสดีครับผมพี่น้องสุผู้สุคนครับผมหนอมนาคราชคนเดิมหนอมนาคราชมุสลินมาแล้วครับผมเว้าภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้นาคราชหยิบพระมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน1เหรียญ1องค์นะครับ1เหรียญ1รูปครับผมซึ่งเป็นพระใหม่นะครับพระใหม่ที่น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาครับผมเพราะว่ารุ่นเก่าๆไม่มีแล้วนะครับหายากนะครับเนาะหายากมากนะครับนี่เป็นเหรียญของ พระอุปัชฌาย์กันวัดพระญาตินะครับ หรือหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับซึ่งสร้าง ในปีพ.ศ. 2562ครับเป็นพระใหม่นะครับส่วนพระรุ่นเก่าๆของ หลวงปู่กันหลวงพ่อกันนี่ไม่มีแล้วนะครับผมบ่ได้มาเด้อครับผมพี่น้องเพราะราคามันแพงนะครับเนาะนี่คือเป็นพระสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ พิธีปลุกเสกดีครับผมพิธีปลุกเสกดีนะครับ นี่ ในปีพ.ศ. 2562ครับผมได้มา1เหรียญ1องค์นะครับส่วนรุ่นแรกของ หลวงพ่อกันบ่ต้องไปถามหาเด้อครับเด้อหาไม่ได้นะครับอยู่กับเซียนใหญ่เขาเบิดแล้วเนาะครับเนาะอยู่กับเซียนใหญ่เขาแล้วอันนี้คือ เป็นเหรียญนางพานครับผมเป็นเหรียญนางพานนะครับ นี่ครับได้มา1องค์ครับผมพี่น้อง ได้มา1องค์นะครับ สวยๆเลยครับสร้างบารมี โอ้ งามครับถือว่างามเลยครับถือว่าสวยถือว่างามนะครับ นี่ครับส่วนด้านหลังครับผมพี่น้องด้านหลังเป็นยันของหลวงพ่อนะครับเนาะเป็นยันของวัดโอ้พี่น้องเห็นชัดกันปะครับเห็นชัดกันไหม นี่ เป็นห่วงนะครับ ยิงโคดหมายเลขครับผมยิงโคดหมายเลข277นะครับนี่โอ้สวยงามครับผมพี่น้องเดี๋ยวจะลองเอากล้องส่องให้ดูนะครับ นี่ครับผมตัวเลขครับผม นี่ตัวเลขนะครับ ยันคมชัดครับผมนี่ในปีพ.ศ. 2562ครับผม62เห็นชัดกันบ่เนาะครับผมพี่น้องกล้องก็บ่ดีเนาะครับเนาะกล้องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนมาดูด้านหน้าครับผม ด้านหน้านะครับ นี่ครับด้านหน้าครับผมลองกล่องซองนี้ด้านหน้าเป็นรูปของหลวงพ่อเนาะครับเนาะนั่งอยู่บนพานสวยงามครับผมนี่ สร้างบารมีนะครับ สวยงามน่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาครับผมพี่น้อง พระอุปัชฌาย์กัน นี่ สวยงามครับผม ในปีพ.ศ. 2562 นะครับ วัดพระญาติอยุธยานะครับผมพี่น้อง ได้มาก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ นี่ก็บ่ได้ลงพระให้พี่น้องเบิ่งกันครับผม ยังไม่ค่อยมีเวลานะครับ นี่ก็มีอีกองค์ครับผมนี่ เป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตา สวยๆ ครับ ของหลวงปู่นนท์ หลวงพ่อนนท์ วัดเขาพานธูปนะครับ เดี๋ยวเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน อีกครั้งอีกรอบนะครับ นี่ดูเหรียญหลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติอยุธยานะครับ สร้างในปี พ.ศ. 2562 ครับ บ่ทันหลวงพ่อหลวงปู่เด้อครับผม แต่ว่าพิธีปลุกเสกดีนะครับ น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชา หากไผไปพบไปเจอ และศรัทธาในองค์หลวงพ่อกลั่นกะเก็บสะสมได้ครับ อธิษฐานจิตเอาเนาะครับเนาะ เหรียญนี้ตอกโคดครับ ตอกโคด นี่ครับผม ตอกตรงนี้เนาะครับเนาะ ตอกปุ๊บมันก็จะมานูนด้านหลังนะครับ นี่รอยนูนครับผม รอยนูนด้านหลังเนาะครับเนาะ เป็นพระแท้พระใหม่นะครับ ราคาก็จับต้องได้เนาะครับเนาะ ราคาจับต้องได้ ยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับ น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาครับผมพี่น้อง หากไปเจอก็สะสมบูชาได้นะครับ เอาขึ้นคอแขวนได้เนาะครับเนาะ หากพี่น้องเห็นดอกว่า ผมก็ไปเจอมาหนึ่งองค์นะครับ ก็ได้เช่ามาครับผม เช่ามาในราคาก็พอประมาณอยู่ครับผม ก็ไม่แพงมากนะครับ เอามาถ่ายเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ ส่วนวัตถุมงคลต่างๆ ผมก็ได้มาเรื่อยอยู่ครับผม ได้มาเรื่อยอยู่นะครับ มีคนเช่าไปก็เยอะเหมือนกัน นี่ก็รูปหล่อหลวงพ่อคูณนะครับ เดี๋ยวให้ดูวันหลังนะครับ ให้ดูวันหลัง วันนี้ดูหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ นี่ สวยๆ ครับผมพี่น้อง ถือว่าสวย เป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมครับ พื้นผิวเหรียญตึง มีลายเส้นคมชัดครับผมพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็น นี่ ความคม นี่รอยนูนครับ มีเส้น ชัดเจนครับผม ชัดเจนมาก ดูด้านหน้า นี่ โอ้โห เส้นในพื้นเหรียญครับผมพี่น้อง ลายเกล็ดของพญานาคสวยงามครับผมพี่น้อง โอ้โห โอ้ น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาครับ ไปพบไปเจอก็สะสมบูชาได้นะครับ สะสมบูชาได้นะครับ พระดีแห่งจังหวัดอยุธยานะครับ จังหวัดอยุธยาผมก็ได้มาหนึ่งองค์นี่ครับ คือหลวงพ่อเชิญนะครับ นี่หลวงพ่อเชิญ นี่วัดโคกทองเนาะครับเนาะ ได้มาหนึ่งองค์เหมือนกันนะครับ หลวงพ่อเชิญ อยุธยานะครับ จังหวัดอยุธยานี่ก็มีพระเกจิอาจารย์ดังหลายองค์หลายรูปนะครับเนาะ หากผมได้มาก็สิเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆครับ วันนี้ให้ดูเหรียญหลวงพ่อกลั่น โอ้ย พี่น้องเห็นชัดกันบ่ครับ เห็นชัดกันไหม เดี๋ยวผมจะลองซูมให้พี่น้องเบิ่ง เห็นชัดกันบ่เนาะ โอ้ ชัดกันไหมนี่ โอ้โห สวยงามครับผมพี่น้อง เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ โอ้โห ใครอยากได้ก็คอมเมนต์สอบถามได้เด้อครับผมเด้อ คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ นี่ครับผม สวยๆครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง ราคาจับต้องได้ครับผม ราคาจับต้องได้ ราคาก็ไม่แพงนะครับ สวยงามครับ นี่ผิวเหรียญครับผมพี่น้อง หมายเลข 277 นะครับ แต่เป็นหมายเลขที่เขายิงเลเซอร์นะครับ บ่ได้ตอกนะครับเนาะ ไม่ได้ตอกนะครับ ตอกแค่โค้ดนะครับ ตอกแค่โค้ด โค้ดนี่ครับ รอยนูนของโค้ดครับผม รอยนูนของโค้ด แล้วก็มาด้านหลัง นี่ด้านหน้าครับ ตอกปั๊บ ก็จะมานูนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ส่องให้พี่น้องเบิ่งโค้ดกันครับ นี่ตัวโค้ดนะครับ นี่ตอกลงไปครับผมพี่น้อง แล้วก็มานูนนี่นะครับ โอ้ พี่น้องเห็นชัดกันบ่เนาะครับผมพี่น้อง เอาเป็นว่ามื้อนี้ผมก็สิขอยุติคลิปแค่นี้เนาะครับเนาะ ฝากติดตามนำเด้อครับผม หนอมนาคราชคนเดิมทางช่องยูทูบครับ มีหยังดีๆสิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆครับ สำหรับมื้อนี้หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ หนอมนาคราชคนเดิมก็สิไปแล้วครับผม ขอบารมีองค์หลวงพ่อกลั่นจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผม ที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสู่ผู้สู่คนครับ วาจาใดที่ผมเว้าผิดพลาดพลั้งไป ขอโทษขออภัยนำเด้อครับผมพี่น้อง ไว้พบเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ฝากติดตามนำเด้อครับผม หนอมนาคราชคนเดิมทางช่องยูทูบ บ๊ายบาย